ต่อมานะคะเรามาดูที่ค่าเฉลี่ยเลขคณิตนะคะค่าเฉลี่ยเลขคณิตก็คือ x bar ใช่ปะหรือว่าบางตำราก็จะใช้มิวนะคะ ข้อมูลต่อไปนี้นะคะเป็นน้ำหนักคิดเป็นกรัมของเด็กแรกเกิด5คนนะคะก็จะมีบอกมา 2,600 2,750 3,000 3,200 3,070 นะคะ จงหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตค่าเฉลี่ยเลขคณิต แบ่งออกเป็น2แบบนะคะถ้าเกิดเรียนเนื้อหามาแล้วเนาะก็จะแบ่งออกเป็น การแจกแจงความถี่กับแบบไม่แจกแจงความถี่แบบไม่แจกแจงความถี่ก็จะบอกมันเป็นข้อมูลแบบนี้เราก็จะใช้ซิกมานะคะตั้งแต่1ถึง5คนของ xi ได้เลยนะคะแล้วหาร n เราก็บวกกันไปเลยค่ะ2600บวก2750บวก3,000นะคะบวก3200บวก3710แล้วหารด้วยจำนวนคนทั้งหมดก็คือ5ใช่ไหมคะพี่ขอใช้ที่เลขนะคะ2,600บวก2750บวก3,000บวก3 3250 32ใช่ปะ3200บวก3710โอเคได้15260หาร5นะคะเราก็หาร5ได้3052อันนี้ก็คือค่าเฉลี่ย เลขคณิตของข้อมูลนะคะจบเลย เรามาต่อกันที่ข้อที่2นะคะปัจจุบันครอบครัว1นะคะพ่ออายุ45แม่อายุ40นะคะลูก3คนอายุ18 14 12ใช่ไหมคะ คราวนี้ จงหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตของข้อมูลของครอบครัวต่อไปนี้นะก็คือเราก็ต้องใช้ x bar ใช่ไหมคะ sigma x ส่วน n เหมือนเดิมนะคะก็จะเป็น45บวก40นะคะบวก18บวก14บวก12นะคะแล้วหารด้วยจำนวนคนทั้งหมดก็คือ5ใช่ไหมคะก็บวกกันเนาะ อันนี้เป็น85ใช่ไหมคะ อันนี้กับอันนี้เป็น30เนาะ85บวก30บวก14นะคะลงท้ายด้วย9อันนี้ก็จะเป็น11 12 129 129ส่วน5นะคะ5 2 10 5 5 25แล้วก็เหลือเศษ4 5 8 40นะคะก็ 25.8 ปีนะคะ ต่อมาข้อ3นะคะสุรีอายุ7ปีสาสีใสอายุคนละ5นะคะ3คนนี้อายุ5แต๋วและตีอายุ6นะคะ คุณยายอายุ92จงหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตของคน7คนนี้นะคะ สุรีนะคะ สุรีมาก่อน7แล้วก็3คนนี้ คูณ5 2คนนะคะคูณ6บวก92ปีคุณยายมีคนเดียวทั้งหมดมี7คนนะคะ7 5 3 15 6 2 12 9 2นะคะส่วนด้วย7โอเคนะคะเราก็บวกกันเนาะตรงนี้7บวก15เป็น22นะคะ22บวก12บวก92นะคะเป็น6อันนี้เป็น12 126 126ส่วน7นะคะ7 1 7เหลือเศษเท่าไหร่คะ8 9 10 11 12นะคะ7 8 56ฉะนั้นได้18ปีนั่นเอง ต่อมาข้อ4นะคะการทดสอบวิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียน400คนในม.4 ของโรงเรียนแห่งหนึ่งซึ่งมีนักเรียนชาย150คนนะคะ N ชาย150คน นะคะ N หญิงก็คือนักเรียนหญิง250คนรวมเป็น400คนนะคะปรากฏว่าค่าเฉลี่ยเลขคณิตของนักเรียนชายโอเค x bar ชายเท่ากับ 72.5 นะคะค่าเฉลี่ยเลขคณิตของนักเรียนหญิงเท่ากับ 73.6 นะคะ จงหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตของคนทั้ง400คนก็ต้องใช้ x bar รวมใช่ไหมคะ x bar รวมสุดคือ x bar 1นะคะคูณกับ n 1นะคะก็ในที่นี้คือผู้ชาย n หญิง x bar หญิงแล้วก็ n ชายบวก n หญิงนะคะ เราก็คูณไปปกติ150นะคะคูณกับ 72.5 นะคะแล้วบวกกับ250นะคะคูณกับ 73.6 หารด้วย400นะคะ โอเค ฉะนั้นคิดเลขออกมานะคะตรงนี้ได้10875บวก18400นะคะเราก็หารด้วย400เนาะโอเค ปึ๊บได้29275นะคะพี่คิดเอาไว้แล้วเนาะเดี๋ยวเราคิดเองนะกันเอา concept ไปนะคะ 73.1875 นั่นเองนะคะ ต่อ ข้อ 5 นะคะ จากการสำรวจรายได้ของคนงานในโรงงานแห่งหนึ่ง โดยแบ่งคนงานออกเป็น 3 กลุ่ม พบว่ากลุ่มที่ 1 นะคะจำนวน 200 คน มีค่าเฉลี่ยเงินเดือนเดือนละ 500 นะคะ กลุ่มที่ 2 มี 150 คนนะคะ x bar 2 เท่ากับ 650 กลุ่มที่ 3 นะคะ มี 170 คน รายได้เฉลี่ยนะคะ ก็คือ x bar 3 เท่ากับ 600 อยากทราบว่าค่าเฉลี่ยของคนงานทั้ง 520 คนเนี่ยจะเป็นเท่าไหร่นะคะ เราก็เหมือนเดิมเลย x bar รวมนะคะ x bar รวมก็คือ n 1 x bar 1 บวก n 2 x bar 2 บวก n 3 x bar 3 ส่วนด้วย n 1 บวก n 2 บวก n 3 ใช่ไหมคะ เราก็แทนค่าไป 200 คูณ 500 นะคะ บวก 150 คูณ 650 บวก 170 คูณ 600 นะคะ ส่วนด้วย 520 เราก็กดออกมานะคะ พี่กดเลยละกัน 200 คูณ 500 บวก 150 คูณ 650 นะคะ บวก 170 คูณ 600 แล้วก็หาร 520 นะคะ ก็จะได้ 575.96 นั่นเองนะคะ อันนี้ก็มีหน่วยเป็นบาทเนาะ ต่อมานะคะ ข้อ 6 รายได้ของพนักงานคนหนึ่งของบริษัท 1 นะคะ ในแต่ละปีเป็นดังนี้ก็ตั้งแต่ปี 30 ถึงปี 39 จงหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตนะคะ ของรายได้พนักงานผู้นี้นะคะ ถ้าปลายปีแต่ละปีเขาจะต้องจ่ายค่าเช่าบ้าน 300 บาทต่อปีนะคะ หาค่าเฉลี่ยเลขคณิต ออกมา งั้นอันนี้บอกมาหมดละ เราก็หาได้เลย 4,000 นะคะ บวก 4250 บวก 5050 บวก 5500 บวก 7070 บวก 8,000 นะคะ บวกอีกถูกปะ 8450 บวก 8500 บวก 9425 บวก 9750 ทั้งหมดเนี่ยหารด้วย 10 เพราะมันมี 10 นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 ปีนะคะ เราก็กดเครื่องคิดเลขเลยนะคะ 4,000 บวก 4250 บวก 5050 บวก 5500 บวก 7070 บวก 8,000 บวก 8450 บวก 8500 บวก 9425 บวก 9750 ทั้งหมดหารด้วย 10 นะคะ ก็จะได้ 6999.5 นะคะ เขาบอกว่าต้องจ่ายใช่ปะปีละ 300 ก็ 6999.5 ต่อปีใช่ไหมคะ รายได้จะเท่าไหร่หลังจากหักค่าเช่าบ้านแต่ละปีไปแล้ว อันนี้มีทั้งหมดกี่ปีเอ่ย ก็จะต้องเป็นลบไปอีกเท่าไหร่คะ 300 บาทต่อปี อันนี้คือ 10 ปีก็เท่าไหร่ 3,000 ใช่ไหม ก็จะเป็นลบไป 3,000 ก็จะเหลือ 3999.5 นั่นเองนะคะ ต่อมานะคะเรามาดูข้อ 7 นะคะ ตารางแจกแจงความถี่ต่อไปนี้นะคะ เป็นรายได้ต่อสัปดาห์ของพนักงานในบริษัทแห่งหนึ่งเขาก็บอกมันเป็นความถี่ อันนี้เป็นตารางแจกแจงความถี่ถูกไหมคะ หาค่าเฉลี่ยเลขคณิตนะคะ ปกติเนี่ยเราจะใช้สูตร ซิกมา x f ส่วน n ใช่ไหมคะ ฉะนั้นอันนี้เนี่ยความถี่มันสูง ฉะนั้นพี่จะใช้สูตรนะคะ x bar เท่ากับ a บวก i ซิกมา fi di นะคะ ส่วนด้วย n มันเป็นการใช้สูตรลดทอนนะคะ อันนี้คือ fi ถูกไหมคะ งั้นพี่จะใช้ di นะคะ หาชั้นที่มีความถี่สูงสุดเราก็ใช้เป็น0แล้วชั้นก่อนหน้าก็จะลบไปทีละ1แบบนี้นะคะ ชั้นถัดมาก็จะแบบเพิ่มทีละ1แบบนี้นะคะ ฉะนั้นพี่จะหาช่องอีกช่องหนึ่งก็คือ fi di นะคะ fi di ก็เอาคูณกันนะคะ 43 คูณ 3 นะคะ ก็จะได้ 129 แต่ต้องติดลบถูกไหม 99 คูณ 2 นะคะ 198 ติดลบด้วยนะคะ แล้วก็ลบ 152 อันนี้ได้ 0 แน่นอน 160 428 นะคะ 25 3 75 4 3 12 เราหาซิกมานะคะ ซิกมา FIDI ก็คือบวกทั้งหมดลงมานะคะ 160 บวก 80 บวก 75 บวก 12 นะคะ ลบ 129 ใช่ไหมคะ ลบ 198 ลบ 152 ได้ลบ 152 ไม่ต้องตกใจนะคะ ติดลบไม่เป็นไร เราก็แทนค่า a คืออะไร จุดกึ่งกลางของชั้นที่มีความถี่สูงที่สุด หรือชั้นที่เราให้ d เป็น 0 ก็คือจุดตรงกลางของอันนี้ ฉะนั้นเราก็จะได้เป็นปลายลบ หาจุดกึ่งกลางก็คือต้นบวกปลาย หาร 2 นะคะ ก็คือได้ 974.5 นะคะ 974.5 บวกความกว้างของอันตรภาคชั้นก็ปลายลบต้น แล้วบวก1ก็คือ150คูณกับลบ152หาร n n คือจำนวนทั้งหมดก็บวกความถี่ทั้งหมดนะคะ n เท่ากับเท่าไหร่43บวก99บวก152บวก178นะคะบวก160บวก40บวก25บวก3นะคะ ต้องกดเครื่องคิดเลขเร็วๆ <laughs> อันนี้700นะคะแล้วเราก็คิดเลขออกมานะคะ150คูณ152นะคะ เราก็ได้ผลลัพธ์มา อย่าลืมหาร700นะคะ แล้วก็เอามาลบนะคะพี่คิดเลขออกมาเลยเนาะ โอเคได้941.93 นะคะตอบ
เป็นยังไงบ้างคะน้องๆ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนสามารถสอบถามกับพี่ๆได้ที่ Facebook Fanpage หรือ Official LINE และสามารถติดตามคลิปวิดีโออื่นๆของเราได้ทาง YouTube Channel และอย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะคะ